พ่ออยากอธิบายให้เราสองคนเข้าใจ เรื่องของพ่อกับน้าเนียน
ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าต่อให้พ่อพูดแล้วพ่อทำพลาด พ่อไม่ได้ตั้งใจ สุดท้ายมันก็ข้อแก้ตัว เรื่องแบบนี้มันเห็นกันอยู่แล้ว ว่าเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ ทุกอย่างที่พ่อทำ พ่อรู้อยู่แล้วว่ามันถูกหรือมันผิด
ที่พ่อไม่ได้จะมาแก้ตัวอะไรเลยนะ พ่อแค่อยากขอโทษเราทั้งสองคน
งั้นแสดงว่าพ่อก็ยอมรับแล้วใช่ไหมคะ ว่าพ่อเลวที่หักหลังแม่
เจ้ย ถึงพ่อจะทำผิดอ่ะ แกก็ไม่มีสิทธิ์พูดแรงๆกับพ่อนะเว้ย ยังไงพ่อก็เป็นพ่อเราอยู่นะ
แล้วคนเป็นพ่อ เขาควรทำแบบนี้กับลูกกับเมียเหรอพี่โจ หรือพี่จะบอกว่าสิ่งที่พ่อทำ พี่ไม่รู้สึกโกรธเลยสักนิดเดียว พ่อก็รู้ว่าแม่เกลียดนะเนียนขนาดไหน แต่พ่อก็ยังเลือกที่จะทำ ตอนพ่อเจอหน้าแม่กับหน้าน้าเนียนพร้อมกันน่ะ พ่อคิดอะไรอยู่ พ่อมีความสุขมากไหมอะ ที่เห็นพี่น้องเขาทะเลาะกันแทบจะฆ่ากันตายอยู่แล้วก็เพราะพ่ออะ
พ่อขอโทษ ที่พ่อคิดน้อยเกินไป ให้โอกาสพ่อสักครั้งเถอะนะ พ่อสัญญา ว่าพ่อจะไม่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก โจกับเจ้ยอย่าเกลียดพ่อเลยนะลูก
พ่อคงอึดอัด ที่ถูกแม่ข่ม ถูกกดให้อยู่ใต้คำสั่งของแม่ แต่ถ้าพ่อทนไม่ไหว ทำไมพ่อไม่เลิกกับแม่ไปอะ พ่อทำแบบนี้ทำไม มันทำให้เจ้ยรู้สึกว่า พ่อไม่ได้รักหรือ แคร์อะไรพวกเราเลยอะ ตั้งแต่เด็กจนโตที่เจ้ยอยู่บ้านหลังนี้มา เจ้ยคิดมาตลอดว่า ต่อให้เจ้ยมีแม่ที่ใจร้ายขนาดไหน เจ้ยยังมีพ่อ พ่อที่ทำให้เจ้ยรู้สึกว่า เจ้ยยังมีหวังว่าบ้านนี้มันยังเป็นบ้านอยู่ แต่ตอนนี้ เจ้ยคิดว่าเจ้ยทนอยู่บ้านหลังนี้ไม่ไหวอีกแล้วอะ เพราะบ้านมันไม่เคยเป็นบ้านเลย มันเป็นแค่กองขยะเน่าๆเท่านั้นอะ
เจ้ยไปไหน เจ้ย
เจ้ยเจ้ยลูกโจ้โจ้ พ่อไม่เหลือใครแล้ว พ่อเหลือโจ้เป็นคนเดียว โจ้ช่วยเข้าใจพ่อ ช่วยพ่อไปพูดกับเจ้ยนะลูก นะ
จะให้โจ้คุยอะไรกับเจ้ยอะพ่อ ในเมื่อสิ่งที่โจ้รู้สึกกับพ่อ ไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้ยเลย
เพราะว่าความคิดถึงที่ทำให้ฉันรู้ตัวอีกที ว่าหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม หรือเป็นความห่วงหาที่เกิดขึ้นมาเมื่อไรไม่รู้ รู้แค่เพียงหัวใจห่วงเธอมากขึ้นทุกที เมื่อเราห่างไกลก็พบว่าใจฉันไม่ค่อยดีอย่างเคย มันเหมือนรู้ตัวเลยว่าเริ่มขาดเธอไม่ได้ ยิ่งเธอ